พี่จิ๋ว พี่จิ๋ว นี่นะคะก็คือ เราจะปล่อยให้เด็กน้อยนะของเรานะคะ มาเดินเล่นกัน แต่เช้าเลย ก็ไม่เช้า แปดโมงแล้ว ฮันเธอจะมาอึเข้ากล้องไม่ได้นะฮันฮันนะ ฮะ ก็คือปล่อยเขามาทำธุระของเขากันนะคะ นี่พี่ลูกหมูของเรา พี่ออสติน แฮมาหาแม่แม่แล้ว เราจะปล่อยเขามาทำธุระ พี่จิ๋วมานี่มา จิ๋วแล้ว จิ๋วจิ๋วแล้ว จิ๋ว อาจิ๋ว อาจิ๋ว ฮันฮันมามา พี่ชาวมาอุ้มอุ้มมาให้แม่อุ้ม เออมาให้แม่อุ้มสิเร็ว มาเร็ว เธอเสียง เสียงแจ๋วมานี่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  มานี่มานี่มานี่ จิ๋วบอกหนูลูซี่ ลูซี่ ฮัน มันไปยุ่งกับต้นไม้เขาไม่ได้นะลูกหืม มานี่ จอมโซน ชามาชาอุ้มอุ้มมา ชาวมาทำตัวเกเรตามเขานะ ยายตีนะชาวนะ ขี้บ่น มานี่ อุ้มอุ้มมา อืม